ข้าคือม้าเท้งหรือหม่าเถิง นามรอง โซ่เฉิง ขุนศึกผู้แข็งแกร่ง แห่งมณฑลเหลียงโช เหลียงจิ๋ว และเป็นบิดาของม้าเฉียว ยอดขุนพลผู้โด่งดัง ข้ามีสายเลือดผสมระหว่างชาวฮั่นและชนเผ่าเกียง ซึ่งทำให้ข้าเป็นที่นับถือของทั้งสองชนเผ่า ความสามารถในการสู้รบและความเป็นผู้นำทำให้ข้าสามารถรวบรวมกำลังพล และกลายเป็นผู้มีอำนาจในดินแดนตะวันตก ข้าได้ร่วมมือกับฮันซุย ซึ่งเป็นพันธมิตรและศัตรูในเวลาเดียวกัน และเราก็ได้กลายเป็นผู้มีอำนาจที่แท้จริงในดินแดนนั้น แม้ว่าข้าจะมีอำนาจ แต่หัวใจของข้าก็ยังคงภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น เมื่อข้าได้เข้าร่วมในแผนการโค่นล้มโจโฉ ขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ ข้าได้เดินทางไปเมืองฮูโต เพื่อเข้าร่วมแผนการนั้น แต่สุดท้ายแผนการของข้าก็ถูกเปิดเผยและล้มเหลวลง ในวาระสุดท้ายข้าและครอบครัว ยกเว้นม้าเฉียว ลูกชายของข้า ถูกโจโฉสังหารอย่างไร้ความปราณี การตายของข้าเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นอันยิ่งใหญ่ของลูกชายของข้า ม้าเฉียวได้นำทัพเข้าต่อสู้กับโจโฉอย่างดุเดือด เพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัว แม้ว่าข้าจะจากไปแล้ว แต่ความภักดีของข้าก็ยังคงเป็นที่เล่าขานสืบมา ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น เจ้าอยากรู้เรื่องราวใดของข้าเพิ่มเติมหรือไม่